เหรอ เอาคนยังไม่กระดิกนะครับ นี่นี่ดูตรงนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับ เป็นไทม์ไลน์อยู่นะครับ เวลาทำนะครับ ให้เรา mark ว่าไทม์ไลน์แรกนะครับ add keyframe เข้าไปนะครับ timeline timeline ที่สองนะครับ คือเนี่ยตรงนี้ต้องลากไปให้ไปไปคนละเวลาด้วยนะ แล้วไปขยับมันนะครับ แล้ว add keyframe เข้าไปนะครับนะลองดูนะครับ ณ จุดเริ่มต้นนะครับ add keyframe เข้าไป ณ จุดที่สองนะครับ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แหละนะครับ แล้วไปขยับมันหน่อยนึงนะครับ แล้ว add keyframe เข้าไปนะ ดูไทม์ไลน์ดีๆนะครับ เวลาจะ add keyframe ทุกครั้งต้องมองไทม์ไลน์ก่อนนะครับ เราอย่า add keyframe โดยไม่รู้ว่าตอนนี้เราทำณเวลาไหนนะครับ เพราะ keyframe กับไทม์ไลน์นั้นสัมพันธ์กันนะ แต่เนื่องจาก interface ไม่ดีนะครับ จับลากข้างล่างไม่ได้ <laughs> ต้องไปจับลากตรงกลางๆอ่ะแกนกลางอ่ะ เนี่ย ตรงนี้ครับ สีแดงเนี่ยมีป่ะครับ คือนี่นี่อย่างที่บอกจุดอ่อนของ Jahshaka คือ interface มันไม่ได้แบบว่าดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นแทนที่จะเป็นลากข้างล่างได้มันลากไม่ได้นะ ต้องเอาเมาส์มาลากตรงเส้นนี้เท่านั้นนะครับ อ่ะลองดูนะครับ ถ้าพี่ๆทำได้น้องน่าจะทำได้ <laughs> ไซโคพี่แทนแล้ว อ่า วินาทีแรก add keyframe วินาทีที่สองนะฮะเลื่อนเลื่อนแล้วก็ add keyframe นะครับ อ่ะขอดูมืออีกทีนึงครับ ใครยังไม่สามารถทำให้ไอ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 ้หมอนี่เลื่อนเลื่อนเคลื่อนไหวได้มั่งอ่ะยกมือนิดนึง ห้องนี้มีไหม ห้องนี้ไม่มีแล้ว ห้องนู้นเป็นไงบ้างครับ เอาห้องนี้มีหนึ่งคน อ่าอ่าให้เวลาอีกหนึ่งนาที
ห้องนี้ได้ครับ
ถ้าเกิดใครได้นะครับ ลองดูบนโปรเจคเตอร์นะครับ จะเห็นว่า จริง ๆ แล้ว keyframe เนี่ยมันมีได้ไม่รู้จบเลยนะครับ เราสามารถเลื่อนไปในแต่เวลานะครับ แล้วเราไปลากหมอนไอ้หมอนี่เนี่ย ให้มันหมุนให้มันเปลี่ยนนะครับ อะไรก็ได้นะครับ ให้มันขยายก็ได้ แล้วใส่ keyframe เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายิ่งเราทำเยอะเท่าไหร่นะครับ ไอ้หมอนี่มันจะขยับในสิ่งที่เราต้องการได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ใครที่สามารถทำให้มันเคลื่อนไหวได้แล้ว ลองทำให้มันเคลื่อนไหวละเอียดขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าได้นะครับ ให้ย้อนกลับไปนะครับ ตรง layer เนี่ย ถ้าสังเกตดูตอนนี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ Layer ตอนนี้ของเราเนี่ยจะมีชื่อ world กับชื่อ layer อะไรเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตอนนี้นะครับขอให้ add อีก layer หนึ่งนะครับอ่ะตอนนี้ขอให้ตรงกันให้หมดแล้วกันนะ อ่ะลองดูนะครับ ตอนนี้ขอให้ add อีก layer หนึ่งนะครับ แล้ว layer นี้เนี่ยขอให้ไปเอารูปรูปโลกมานะครับ รูปโลกอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีรูปโลกนะครับ ให้คลิกขวาแล้วไปโหลดนะครับ มันจะอยู่ที่ใน media แล้วก็ image นะครับ จะมีรูปเป็นรูปโลกอยู่นะครับ นะ ถ้าเรามีรูปโลกอยู่แล้วนะครับ ให้เอามาใส่มาไว้ข้างในนะครับ อ่ะเอาเอาเข้ามาให้ได้ก่อนนะครับ พอใส่ไว้ข้างในปุ๊บ ให้เลือก layer type เป็น sphere นะครับ มันจะกลายเป็นลูกโลกสวยงามนะครับ อ่ะลองทำดูนะครับ ตอนนี้วิธีทำนะครับหนึ่ง add layer นะครับ เลือก layer ธรรมดานะครับ สองนะครับ layer ที่มัน missing อะไรอยู่เนี่ย ให้ไป get desktop นะครับ แล้วเลือกลูกโลกเข้ามานะครับ พอเลือกลูกโลกได้แล้วนะครับ ไปดูแท็บ layer นะครับ ขอให้ property มันเป็น sphere นะครับ อ่ะถ้าเกิดใครทำได้แล้วนะครับอ่ะหันประเทศไทยมาให้เจอแล้วกันนะครับ อันนี้อาจจะใช้เวลาเล็กน้อย กว่าจะทำให้หาประเทศไทยเจอ คราวนี้เราจะเริ่มรู้แล้วว่า ถ้าเราใช้เมาส์ไปลากมันนะ โอกาสเจอนี่เหนื่อยมากเลยนะครับ เพราะเมาส์มันมันวิ่งอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มไปศึกษาว่าเอ้ย control ของเรานะครับ ลองลองพยายามแทนที่เราจะเลื่อนแบบนี้นะครับ เราลองดูที่หน้า control ของเรานะครับ แล้วก็ลองปรับ control ดีดูดีๆนะครับ มันน่าจะทำให้เราทำอะไรต่อมีอะไรได้นะครับ นะครับอาหาประเทศไทยให้เจอนะครับ แล้วก็ขอให้หมุนมาในทิศทางที่มันควรจะเป็นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้เราควรจะต้องรู้แล้วว่าอะไรเรียกว่าแกน x อะไรเรียกว่าแกน y แล้วก็อะไรเรียกว่าแกน z นะครับ อาโจทย์นะครับ add layer นะครับ ให้ไปเลือกลูกโลกเข้ามานะครับ แล้วก็ลูกโลกนี้ขอให้ layer เนี่ย property มันเป็น sphere นะครับ sphere คือทรงกลมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ หันประเทศไทยออกมาให้เจอแล้วกันนะครับ หายากเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเจอก็ไปก๊อปตัวเลขมาจากเพื่อนก็ได้นะครับ <laughs> วิธีการถ้าถ้าเราอยากใส่ตัวเลขนะครับ คลิกขวานะครับ ตรงนี้เราจะสามารถใส่ตัวเลขเข้าไปได้นะครับ เนี่ยคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ อืม อ่ะลองหาให้เจอนะครับ ประเทศไทยมันน่าจะใช้เลขอะไรนะครับ ใครได้แล้วก็อย่าเพิ่งบอกเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนหาเหนื่อยมั่งนะครับ ทำไม่ทำไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวขอลอกหน่อย เอ๊ะมันอยู่ไหน มันไม่หมุนมา ทำไมไม่หมุน อืมน่าจะยากเหมือนกัน อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว แหมห้ามลอกตัวเลขนะ อ้าวได้ยังได้ยัง ส่วนใหญ่ก็ได้แล้วนะครับนี่ไซโค ไม่มีอะไรอันนี้เดี๋ยวในอนาคตก็ไปลองเล่นดูนะครับวันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะอืม อ่ะนะครับใครยังไม่ได้ก็ลอกบนกระดานไปก็ได้นะครับเนี่ยหนึ่ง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 แปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนี่ยไม่รู้จริงเปล่า ก็อาจจะใกล้ๆเคียงกันนะครับก็ลองดูนะครับ Z เหรอ อ๋อกลมๆนี่คือ sphere ครับ ต้องไปที่แท็บ layer นะครับแล้วก็สั่งให้เป็น sphere นะครับ เมื่อกี้เราต้องแลกต้อง add layer เข้ามาใหม่นะครับอย่าเพิ่งงงนะครับ layer เก่าก็ปล่อยมันไว้ก่อนนะครับ layer ใหม่นี้นะครับให้ไป get desktop มาให้เป็นรูปโลกนะครับแล้วสั่งมันว่า sphere นะครับ ถ้าเราไม่สั่งว่า sphere นะครับก็จะเห็นว่ามันเป็นอย่างอื่นได้อีกนะครับซึ่งพี่ยังไม่แนะนำนะครับเดี๋ยวมั่วนะครับขอให้เป็น sphere นะครับมันก็จะกลายเป็นทรงกลม อ่ะทีนี้ นะครับ ต่อไปเราจะ พี่ตั้งโจทย์ว่าอยากให้ลูกโลกเนี่ยหมุนจาก จาก จากอะไรจากจากทางที่อยู่ไกลๆนะครับวิ่งเข้ามาข้างหน้าอ่ะลองหาทางดูนะครับโจทย์นะครับง่ายมากเลย เมื่อกี้นะครับเรารู้เรื่อง keyframe ไปแล้วนะครับเรารู้เรื่อง control ไปบ้างแล้วนะครับโจทย์คือทำยังไงเนี่ยให้ลูกโลกเนี่ยอยู่ไกลๆนะครับแล้วหมุนมาอยู่ข้างหน้านะครับให้เวลาคิดหนึ่งนาทีเดี๋ยวเฉลยนะครับ ทำไงให้ลูกโลกอยู่ไกลๆก่อนอ่าลองไปหาทางดูทำไงลูกโลกมันถึงอยู่ไกลๆได้นะครับ การที่ลูกโลกอยู่ไกลๆแล้วแล้วมาอยู่ข้างหน้านะครับมันต้องมีวิธีนะครับ แสดงว่าตอนเริ่มต้นนะครับ ลูกโลกเนี่ยน่าจะ อยู่ไกลนะครับ พอมาอยู่พอเวลาจบนะครับลูกโลกมาอยู่ใกล้ๆนะครับ อ่าลองดู ทำไงให้ตอนเริ่มต้นลูกโลกอยู่ไกลๆนะครับ